สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ถือว่าเป็นยาแล้วก็สมุนไพรมีมาตั้งแต่โบราณนะคะ อันนี้ปลูกดกมากค่ะทุกคน ปลูกใส่วงท่อนะคะ เรามารู้สรรพคุณของมันมีอะไรบ้าง สรรพคุณด้านระบบหลอดเลือดและหัวใจนะคะ สามารถลดบำลดความดันโลหิต ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ ลดไขมันในเลือด ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันการเป็นหวัดนะคะ อาการอ่อนเพลียนะคะ ชะลอความแก่เนาะ หรือว่าลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะ ด้านระบบประสาทและสมองนี่ก็จะลดความเครียดนะคะ ช่วยให้นอนหลับสบายค่ะ ลองหามาปลูกนะคะ แล้วก็ช่วยในระบบย่อยอาหารด้วยค่ะ ช่วยระบายแก้ท้องผูกค่ะ แล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ค่ะ คุมน้ำหนักด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นี่จะมีวิตามินซีสูงค่ะ มีสารแอนโทไซยานินนะคะ แต่ว่าเรารับประทานดิบนี่ไม่ได้นะคะ รสมันจะเปรี้ยวจัด แล้วก็อาจจะระคายเคืองกระเพาะอาหารของเราได้นะคะ ไม่ควรรับประทานมากเกินไปในครั้งเดียวนะคะ เสี่ยงต่อผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหารค่ะ เราควรบางคนเขาก็จะเอามาดองนะคะ เอามาดองเป็นยานะคะ เราจะเห็นว่าสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ควรหามาปลูกค่ะ ปลูกไว้ในหน้าบ้านก็ได้ค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เปรี้ยวมาก